อ่ะ คูโบต้าเป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูทีมงานหน่อยครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนาครับผม
โอ้สวัสดีพี่ชาย
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้มาเยี่ยมทีมงาน
ครับผม
โอ
มา
้
อยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์นะครับ <laughs> เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ คงไม่ต้องแนะนำเนาะก็รู้จักกันดีอ่ะ นี่รถคูโบต้าเป็นไรเนาะรถยังใหม่ๆอยู่เลย
ไม่
ตะคิม
ไอ้ตัวมันมีใจ
ไม่แต่ไปใจเลื่อนหน่อยยะได้
<laughs>
ท่อหม้อน้ำไปสีกันเนาะ
ออตาวิกีบาน
ไปสีกันก็เลยทำให้มันรั่ว
มันทะลุเลย
ไหนพี่เป็นไง
มันทะลุ
โอ้ไม่ใช่ว่ารั่วแล้วทะลุเลยเนาะผู้จัดการผมหน้าเขียวโทรหาผมแต่เช้าเนาะ บ่นนุ่มมัมนุ่มมัมอยู่ครับผมก็งงเลยครับทีนี้
ต้องมีใครใส่รัด
กันโอ้ยไม่ได้
ใส่รัดต้นน่ะนี่ใส่รัดมัดไว้อย่าให้มันถูก
ใช่ครับไปเลย นี่เหรอ
เตรียมพร้อมนะ
เตรียมพร้อมสุดยอดครับ
เนี่ยตลอดกี่โมงอะไรเงี้ยไหม
ทีมมีสาวขับรถดำเหมือนกันนะครับไอ้อาเกม
จองจองหน่อย
แล้วว่าจะเอาสาวขับรถดำมา มาไหม
ให้มาไหมอ่ะ
ให้มา
นี่
สาวไหนวะ ฮะ
สาวอยู่สุรินทร์นู่น
ทำที่ห้อย ทำที่ห้อยไปเลย
มาไหม
ห้อยห้อยไปก่อน
ถ้ามาเกมต้องออกค่ารีสอร์ทไว้ให้เขาหรือว่าห้อง
เอ๊ะมันสตาร์ทมาสั้น
เดี๋ยว
พักในเมืองนะครับ
ห้อยไปเลยห้อยไปเลยรัดก่อน
เขามาเขาก็มากับแฟนเขาแหละเนาะ
รัดห้อยไว้
โอ้มากับแฟนเขา
ครับ
หนูอยู่แต่มากับแฟนเก่ามากลังแบบ
อ๋อได้ได้ได้
อ่ะ เราเดินเข้าไปดูนะครับว่า ทีมงาน เสี่ยสุรัตน์ ทำงาน ได้เยอะขนาดไหน ฝนก็ตกทุกวันครับ ตกแต่บล็อกน้ำได้แล้วก็ไม่มีปัญหา ทำทางวิ่งเอาครับผม นี่เราก็มาอยู่กับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี แบบไหนเนาะ ขุดเอาดินมากองไว้หรือว่าแบบไหน หรือขุดเอาดินแห้งมาปูทาง เพื่อที่จะให้รถวิ่งได้ โอ้ ส่วนฝั่งโน้นก็ เจ้า เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เอส เค สองร้อย โกเบ แต่จะขุดขุดปั้นทางครับ ปั้นทางไว้ ขุดปั้นทางนะครับ แล้วก็เจาะเดินเดินเพื่อเจาะไปเจาะเอาโคลนข้างใน เอ็กซ์ อี สองร้อยสิบห้า ซี เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์นะครับ รับจ้างงานนอกนะครับผม ขุดสระถมที่ เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ กินข้าวเสร็จก็ ไม่รอช้า ก็ลุยงานต่อเลยครับ โอ้ มีแต่โคลนเลยงานนี้ ครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับผม กับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับผม สวัสดีครับ